สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับในรายการพระคำนำชีวิตในการที่จะหนุนใจเราในทุกๆเช้าที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าและเพื่อเราจะมีพระคำของพระเจ้าที่จะเป็น สิ่งที่จะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเรานะครับพระธรรมที่จะหนุนใจในเช้านี้ในพระธรรมกิจการบทที่สิบสองข้อหกถึงสิบเจ็ด กิจการบทที่สิบสองข้อหกถึงสิบเจ็ดนะเป็นเรื่องราวของเปโตรที่ถูกขังคุก นะเพราะว่าท่านเองได้ประกาศข่าวประเสริฐท่านยืนยันในการทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ยืนยันในการรับใช้พระเจ้า ถึงแม้ว่าการรับใช้พระเจ้าของท่านเนี่ยจะโดน ได้รับ ผลกระทบนั่นคือการถูกต่อต้านหรือการถูกสุดท้ายเนี่ยพระคัมภีร์ก็บันทึกว่าเขาเปโตรเนี่ยก็ถูกขังคุก ซึ่งเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ยากอบก็โดน ประหารชีวิต นะซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ส่งผล หรือผลกระทบที่มาจากทั้งสองท่านเนี่ยยืนหยัดในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันเนี่ยเราคงไม่ ต้องเผชิญกับสภาพเหมือน เปโตรหรือยากอบ นะครับเราคงไม่โดนต่อต้านนะครับ จากการที่เราประกาศข่าวประเสริฐหรือจากการที่เราร่วมกันนมัสการพระเจ้านะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราในปัจจุบันที่ยังคงเกิดขึ้นแล้วมีผลกระทบกับเราก็คือว่าการดำเนินชีวิตของเรา นะครับ ในเวลานั้นจะมีการต่อต้านในเรื่องของการประกาศข่าวประเสริฐแต่ในปัจจุบันอาจจะมีการต่อต้านในเรื่องของการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง เราอาจจะเข้าไปในสังคมที่เต็มไปด้วย การทุจริตคอร์รัปชัน หรือเต็มไปด้วยความกระทำที่สิ่งในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราจะทำอย่างไร นะเราจะทำอย่างไร นะมันมีสองทางนะทางแรกก็คือว่าถ้าเราสามารถยืนหยัดเออถ้าถ้าเราไม่ยืนหยัด ในความเชื่อที่เรามีกับพระเจ้าถ้าเราไม่ยืนหยัดในความถูกต้องของพระเจ้า เราจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา เราก็จะถูกเอ่อ อะไรนะไปตามกระแสโลกนะไปตามน้ำใช่ไหมครับไปตามน้ำซึ่งการที่เราไปตามกระแสโลกเนี่ยแน่นอนที่สุด สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือว่าเราจะอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับพระเจ้า นะเราจะกลายเป็นฝ่ายตรงข้ามกับพระเจ้าเพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าเป็นศัตรู ของโลก นะโลกเป็นศัตรูของพระเจ้านะโลกกับพระเจ้าไม่สามารถที่จะดำเนินไปด้วยกันได้นะเพราะว่าโลกเต็มไปด้วยความผิดบาปแต่ว่าพระเจ้าซึ่งเป็นองค์บริสุทธิ์เนี่ยไม่สามารถที่จะไปด้วยกันได้เพราะนั้นถ้าเราไม่สามารถยืนหยัดได้เราก็จะไปตามกระแส ของโลกไปตามน้ำโอเคเราไปอยู่ในสังคมที่ทุจริตเราก็จะกลายเป็นคนทุจริต เราอยู่ในสังคมที่กระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราก็จะกลายเป็นคนที่กระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและท้ายที่สุดเราจะกลายเป็นคนที่อยู่ตรงข้ามกับพระเจ้า น่ากลัวนะครับน่ากลัวถ้าเราอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับพระเจ้า นั่นแสดงว่าเราไม่ยืนหยัดเราไม่สามารถที่จะยืนหยัดในความเชื่อเราไม่สามารถยืนหยัดในความถูกต้อง หรือความจริงได้นะครับนั่นคือทางแรกทางที่สอง ถ้าเราสามารถยืนหยัดได้เรายึดมั่นในความถูกต้องยึดมั่นในความจริงเราไม่กระทำหรือเราไม่ไปตามกระแสของโลก สิ่งที่เราจะได้รับคืออะไรครับ คือการถูกต่อต้านใช่ไหมครับการถูกต่อต้านการถูกเอารัดเอาเปรียบการถูกกลั่นแกล้ง หรือแม้กระทั่งการ ข่มขู่นะครับถ้าถ้าสังคมที่มีผลประโยชน์ค่อนข้างมากนะก็จะถูกข่มขู่นะสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรามันอยู่ที่ว่าเราสามารถยืนหยัดในความเชื่อหรือยืนหยัดในความถูกต้องได้หรือไม่ ถ้าเรายืนหยัดได้เราเจอกับสิ่งเหล่านี้แน่นอน นะครับเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้แต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะเจอ สภาพอย่างไรก็ตามสิ่งที่เราจะได้รับใน สุดท้ายนั่นคือพระเจ้า จะอยู่เคียงข้างเรา นะพระเจ้าจะอยู่เคียงข้างเรานะพระเจ้าจะยึดเราไว้ นะ เราจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปตามกระแสของโลกไม่ไปตามน้ำที่คนอื่นเขาไป และสุดท้ายพระเจ้าจะยึดเราไว้ พระเจ้าจะปกป้องชีวิตของเราพระเจ้าจะดูแลชีวิตของเราเหมือนที่พระเจ้าดูแลชีวิตของเปโตร นะพระเจ้านำเปโตรออกจากคุก โดยที่คนยามไม่รู้เรื่องเลย นะแล้วก็โดยการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้าเช่นเดียวกันถ้าเราสามารถยืนหยัดได้พระเจ้าจะปกป้องชีวิตของเรา โอเคนะวันนี้เราอาจจะ ไม่ได้รับความเป็นธรรม เราอาจจะถูกกลั่นแกล้งเราจะถูกเอาเปรียบ แต่เมื่อถึงวันหนึ่งเราจะได้รับบำเหน็จ จากสิ่งที่เราทำนะเราจะได้รับบำเหน็จจากสิ่งที่เรายืนหยัด เราจะได้รับบำเหน็จจากสิ่งที่เรายึดความจริงและความถูกต้องไว้อย่างมั่นคง นั่นคือสิ่งที่เราจะได้รับในวันสุดท้าย ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในสังคมที่เต็มไปด้วยความไม่ถูกต้องมากมายเรายังคงยืนหยัด ในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องได้หรือไม่ นะครับและขอพระเจ้าช่วยเราที่จะให้เรามีกำลังที่จะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องด้วย นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ